สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้เรามาอยู่กับโทนหนึ่งไอ้ตุดหม้อโอ้ครั้งแรกที่เราเจอนะเนี่ย น้องบักนาว น้องบักนาวครับ เอ้ใครขับวะ น้องบักนาวคันนี้ โอ้ โอ้แน่นอนแต่ว่า ทำไมเสียงดังแต่ว่า น้องบักนาวครับ จัดไป โอ้ ยอด ยอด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 เยี่ยม โอ้ จอดทักทายกันหน่อยสิ โอ้เสียงนิ่มแต่ว่าโอ้ยชายบ้านนาตัวนี้ โอ้ยขับเป็นด้วยบ่
หัดไปงั้นแหละ
อ๋อหัดขับบ่
ลงงานได้กี่วันแล้วครับท่าน สองวันแล้ว สองวันแล้ว
อันนี้ให้ขุดทรายอีกบ่
หรือลอกลอกลอก
อ๋อลอกถึงไหนถึงนี่บ่
เดี๋ยวมาดูลอกนา
อ๋อ
ยันลอกนาบางๆเลยเนาะ บางแล้วขนาดนี้
<laughs>
สองเมตรเคยจะบางที่ไหน
ชาย
บาง
ชายบ้านนา
มากันมาจากไหน
มันนิ่มป่ะมันนิ่มป่ะคันเนี้ย นิ่มป่ะ
นิ่มนิ่มนิ่ม
วะ
ลองดูไหม
ไม่ไม่ไม่ ขับไม่เป็น
ดูกันได้ไง
เขาขายไหมเนี่ย
ขายครับ
เท่าไหร่
ห้าสิบ
ขาย
ห้าสิบห้าสิบ
อ๋อถามเสียตินเอาเองครับ ถ้าแกเขาไปไหนอ่ะ
ขับรถ
ขับรถไหน
ขับรถน้ำนี่แหละ
บ่ คันไหนอ่ะ
คันของเขาเนี่ยแหละ
ว่าโอ้ ถ้าแกขับรถดำเว้ย ดีเถอะวะ
นี่มันอะไรหนึ่งสามห้าบ่เนี่ยหนึ่งสามห้า เอส อาร์นะ สามห้า เอส อาร์
ลอกนาครับ <laughs> เราไม่รู้เหมือนกันว่าลอกนานี้ลอกกี่เม็ดวะเนี่ย ประมาณสองเมตรครับลอกนาเขา โอ้มีงานทำหน้าฝนไป แม็กทูเขาน่าจะขายไปแล้วนะ โอ้ บูมกับอาร์มค่อนข้างจะใหญ่นะ ตัวเขา ตุดหม้อครับเข้าในที่แคบๆได้สบายๆ อันนี้สมบัติย่า <laughs> สมบัติย่าบ่ <laughs> เท่าแกเขาขับเองครับเสียติน เขาบอกว่า คนอื่นเขาขับไม่ได้ ขับได้คนเดียวก็คือเท่าแก เขาไม่ยอมจ้างลูกน้องเลยอ่ะ โอ้ดูเขาถอย ไปจึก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  มาดูจานชายเขาใส่กี่ตักครับ เอ้ยไม่ยอมจ้างคนขับเลยเนาะ ไม่ยอมจ้างคนขับเลยเนาะ
แล้วครับ
สวัสดีครับ ว่าทำไมไม่จ้างคนขับอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่จ้างคนขับ
โอ้ยงานมันน้อย
โอ้
ฟรีครับร้อย
กี่เที่ยวอ่ะ
ฮะ
กี่เที่ยว
งาน ทั้งวันแหละ
ทั้งวัน
ครับ
<laughs> ทำไมต้องขับเองอ่ะ
ไม่ได้ขับนานแล้ว
ว่า
ใช่
เออเห็นจอดเป็นเกือบปีเลยเนาะ
ลองลองมาขับเองดูบ้าง
อ๋อ
นั่นแหละ
ยืดเส้นยืดสายบ่
ใช่ยืดเส้นยืดสาย
โอ้แน่นอนว่ะ
งานมันน้อยเราจะจ้างคนขับไม่ได้หรอก
อ๋อมันไม่คุ้มใช่ไหม
ใช่
อ๋อจ้างจ้างแต่คนขับแมคโครก็พอ
จ้างคนขับไม่โคพอ
อ๋อ ว่าดินทรายสวยแต่ลอกหมดเลยวะนี่
ฮะ
ลอกหมดเลยบ่ ฮะ โอ้เป็นร้อยเที่ยวเลยนี่ เป็นร้อยเที่ยวเลยนี่
ฮะ
เป็นร้อยเลยนี่ ถึงไหม
เอ๊ะน่าจะเกินนะ
เกินบ่ ว่าดินโคตรสวยเลยอะหน้าดินเออ
สวยนะ มีใครเอาไหม
นี่
แถวบ้านอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอก เดี๋ยวโทรบอกเด้อ
ได้ได้
รถเท่าไหร่รถเท่าไหร่เที่ยวละเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อยโอเค
เนาะ
สามร้อย
สามร้อยแล้วหน้านี้เนาะ
เออนาดิน ไป เขาแกขับเองครับ ว่าสุดยอดเว้ย ยกล้อหน่อยเด้อลูกพี่ ยกล้อหน่อย โอ้ อดีตเคยแรงครับเคย เราเคยร่วมงานกับคันนี้ตั้งแต่เรามีดัม Green ครับ ร่วมกันงานมาตลอด อันนี้ก็ไปทำสีใหม่แล้วแต่ก่อนเป็นสีขาว ประมาณนี้ครับ ออกมาจาก อ่า สุรินทร์เชียงกงอะไรประมาณนี้แหละ <laughs> อ่ะ ต้องรอครับจอดรอครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ